ไปขอโอกาสกับเฮีย ให้ผมได้ทำงานสิ่งที่ผมรักต่อไป เพราะว่า ผมเป็นเสาหลักของครอบครัว ผมต้องเลี้ยงดูทุกๆคน แล้วต่อไปผมก็จะไม่ทำให้ใครผิดหวังอีกครับ ผมเห็นเด็กแล้วผมรักมากนะครับ แล้วผมก็ ให้การช่วยเหลือตลอด แล้วก็จะช่วยเหลือต่อไป แต่สิ่งเหล่านี้ ทางคุณพ่อคุณแม่ทางครอบครัวของผม เขารับรู้กันหมดแล้วเขาก็อยากให้ เขาอยากอุ้มหลานครับ แต่เขาก็อยากให้ผมตรวจ อยากให้ ทางผู้ใหญ่เขามั่นใจและแน่ใจด้วยครับ ตั้งผมรู้ว่าเขาท้อง ผมก็บอกตลอด สิ่งแรกที่ผมพูดไป ผมพูดความจริงคือผมบอกว่า ใช่เหรอใช่ลูกของผมหรือเปล่า ผมอยากให้ตรวจแต่พอผมพูดไป เขาก็ร้องไห้เขาเสียใจ ผมก็บอกเขาบอกใจเย็นนะคือที่พูดเนี่ยไม่ใช่ต้องการที่จะทำร้ายความรู้สึก แต่ เราอยากรู้จริงๆอ่ะใจผมอยากรู้จริงๆแต่ผมไม่รู้ผมจะพูดยังไงผมพูดเขาร้องออกมาผมก็ได้แต่บอกว่าโอเคใจเย็นตอนนี้ เลี้ยงให้ดีที่สุดก่อน คือ คุณเป็นฝ่ายลำบาก คือผม ไม่ได้เป็นฝ่ายที่ลำบากอยู่แล้วแล้วผมเห็นใจ สิ่งที่ผมพูดกับเขา ก็ได้แต่บอกว่า อย่าคิดมากอย่าทำร้ายเด็ก พยายามบอกเขาตลอดเพราะผมกลัวพอผมถามเขาอีกว่าผมพร้อมที่จะตรวจผมพร้อมที่จะตรวจ เขาก็บอกมาว่า ไม่เชื่อใจเหรอ คือผมก็ไม่อยากทำร้ายน้ำใจเขาต่อไปอีกแล้วครับ ผมก็ได้แต่แบบให้ความช่วยเหลือเขามาตลอด ผมไม่ใช่คนเก่งอะไรแต่ว่า ผมถือว่าผมมีโอกาสแล้วผมก็อยากทำให้มันดี ผมพยายาม ทำแบบอย่างให้กับน้องๆเห็นให้กับสังคมเห็นผมพยายามช่วยเหลือสังคมเพราะว่าผมไม่รู้จะเอาอะไรตอบแทนสังคมเท่ากับจิตใจที่ผมมีกับทุกๆคนนะครับ แต่วันนี้ มันแบบ มันเกินมากๆที่แบบผมจะรับไหวครับ คือที่ผมคิดว่าผมอยู่คนเดียวแล้วผมจะหายแต่ว่าทุกคนกลับไปบีบพ่อแม่ผมแล้วก็ไปบีบ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมรักทุกคนให้เขาแบบ ให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจเพราะสิ่งที่ผมทำมาทั้งหมดเพียงคนเดียวครับ
ที่เห็นแม่เข้าโรงพยาบาลความรู้สึกแย่แค่ไหนถึงอยู่กับคนที่เรารักต้องเป็นแบบนี้
ภาพแรกเห็นแม่เข้าโรงพยาบาลผมคือแม่เนี่ย เขาอยู่กับผมตลอดเวลาครับ คือเขาก็พยายามปลอบใจผมทุกๆด้านทุกๆวันแล้วก็เขานอนกอดผมอยู่คืนนั้นตอนเช้ามาเขาได้ตื่นขึ้นมาดูข่าว เขาก็ปลุกผมขึ้นมาแล้วเขาก็บอก ดูเร็วดูเร็วอย่างเงี้ยเสร็จแล้ว พอผมลืมตาขึ้นมาดูมันก็จบไปแล้วแล้วก็ จบไปแล้วแต่แม่เนี่ยเขายังไม่จบเขาก็แบบ สะอืดสะอมแล้วเขาก็แบบ เขาก็ร้องไห้ออกมาสิ่งที่เขาพูดก็อย่างที่ผมบอกครับว่าเขาก็สงสารผมที่ผมไม่มีงานทำอะไรเงี้ยแต่ว่า ผมก็ได้แต่ปลอบใจแม่ว่าใจเย็นใจเย็นอย่าไปคิดอะไรมากนะแม่อะไรเงี้ย แต่ผมแย่มากครับไม่งั้นผมไม่ออกมาพูดหรอกครับ
ตอนนี้คุณแม่อาการ
นี่ครับนี่คือคำแถลงของ คุณฟิล์มรัฐภูมินะครับก็ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็ตัวเขาเองก็เสียใจนะครับ
ค่ะ
ที่ทำให้คนรอบๆข้างเนี่ยได้รับผลกระทบไปด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็น คุณแม่ไม่ว่าจะเป็นเฮียฮ้อไม่ว่าจะเป็นแฟนเพลงนะครับทุกคนก็ร้องไห้บ้างเสียใจบ้างถูกรบกวนได้รับความเดือดร้อนบ้างนะครับก็เลยออกมานะครับดูจากสภาพของคุณฟิล์มแล้วก็จะเห็นนะครับก็ค่อนข้างจะ อิดโรย
อืม
สูบๆเสียวๆไปนะครับที่ผ่านมาเขาก็บอกว่าก็ต้องอาศัยการนั่งวิปัสสนากรรมฐานนะครับแต่ว่าใจก็ยังไม่สงบอยู่ดี
ค่ะก็เห็นบอกว่าอยากจะบวชด้วยนะคะเพราะว่าเลื่อนมาถึง2
นะฮะ
ครั้งแล้ว
ครับ
นะคะ
นี่นะฮะ
แรกๆอยากให้มันดีที่สุดอยู่แล้ว
นักข่าวไปกันเยอะนะฮะ เอาละครับเอาในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับ